สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง damage ของหน้าไม้นะครับ หลายๆท่านอาจสงสัยเกี่ยวกับ damage ของหน้าไม้ว่าเราควรใช้แบบไหน แบบโจมตีธาตุหรือแบบโจมตีกายภาพ แล้วแบบไหนมันดีกว่ากัน แบบไหนมันได้ damage มากกว่ากัน เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ ไปด้วยกันนะครับ หน้าไม้ที่ผมใช้ทดสอบก็คือเป็นหน้าไม้ประเภทเดียวกันนะครับ ซึ่งไม่มี option อื่นๆเลย แบบแรกคือแบบเพิ่มความเสียหายกายภาพ และแบบที่2ก็คือเพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุนะครับ หน้าไม้ทั้ง2หน้าไม้เนี้ยเปอร์เซ็นต์ต่างกันราวๆ 11% นะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับ แบบแรก เพิ่มความเสียหายกายภาพ 108% จะเห็นได้ว่า skill ลูกศรช็อคสถานเนี่ยได้ damage ที่ 97,000 และลูกศรกระแสไฟเนี่ยได้ damage ที่ประมาณ 17,000 นะครับ และแบบที่2นะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุ 97% นะครับ เห็นไหมครับ ลูกศรช็อคสถานเนี่ย damage พุ่งไปเกินแสนเลยครับ แล้วก็ skill ลูกศรกระแสไฟเนี่ยอยู่ที่ 18,000 นะครับ จะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ต่างกันนะประมาณ 11% นะครับ แต่เพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุ ได้ damage ที่มากกว่า แบบเพิ่มความเสียหายกายภาพ ทั้งนี้ก็เพราะว่า skill ที่เราใช้มันเป็น skill ธาตุครับ พอมันเป็น skill ธาตุเนี่ย เพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุมันเลยทำให้ ได้ damage มากกว่า แบบเพิ่มความเสียหายกายภาพครับ หวังว่า จะเป็นแนวทางในการเล่นแล้วจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย กับเพื่อนๆ FC ชาว Witch Hunt นะครับ